กราบสวัสดีครับผมวายควันหอมวันนี้ท่านผู้ชมเดี๋ยวจะพามาชมของเล่นชิ้นหนึ่งซึ่ง มันก็เป็นของเล่นของ vr tzr นะครับซึ่ง มันก็ค่อนข้างจะตรงยุคแล้วมันก็ค่อนข้างจะหายากนะครับน่าจะหายากกว่าตูดมด TZ ซะอีกนะ นี่ท่านผู้ชมนะครับอันนี้ ตัวโหลดนะครับมันคือตัวโหลดโช้คหลังของ vr tzr นั่นเอง ไม่แน่ใจนะว่าใช้กับ TZM ได้ไหมเพราะว่ามันเขียนแค่เนี้ย TZM น่าจะไม่ได้ป่ะเพราะว่าโช้คข้างหลังหูล่างมัน บูทมันจะยาวกว่าพวก vr tzr นะครับ เดี๋ยวจะพามาดูว่า ถ้าใส่ตัวโหลดแล้วเนี่ยหน้าตามันจะเป็นยังไงนะครับผมเห็นบางคนอ่ะเอารถใช่ไหมเอารถไปดัดโครงนะครับ ไปดัดโครงให้มันเรียบๆตรงๆมันแบบ มันเสียรถนะครับแต่ก็แล้วแต่ความชอบนะแต่ผมว่ามันเสียรถอ่ะ เดี๋ยวจะพามาดูว่าถ้าเราใส่ตัวโหลดตัวนี้มันจะต่ำแค่ไหนแล้วการขับขี่มันจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวคงจะขี่ให้ดูแค่รอบๆหมู่บ้านหรือไม่ก็แค่นี้ไปๆมาๆนะครับ ก็ จริงๆอ่ะผมเคยใส่แล้วผมเคยซื้อมาเล่นนานมากๆแล้วนะครับมันค่อนข้างจะเตี้ยเตี้ยมากๆเลยนะ เดี๋ยวต้องเอาบังโคลนหลังออกนะครับน่าจะติดเวลาเอาลงนะ ก็เดี๋ยวมาดูภาพรวมๆว่าถ้าเราใส่แล้วเป็นยังไงดีกว่านะครับแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูวิธีการใส่ ซึ่งไม่รู้นะต้องแปลงหรือเปล่าแต่ที่ดูด้วยตามันน่าจะไม่ต้องแปลงนะครับน่าจะใส่ได้เลยหรือเปล่านี่แหละ เดี๋ยวมาดูดีกว่าไป เดี๋ยวเราจะมาถอดบังโคลนกันก่อนนะครับ ต้องถอดกระปุกลูกด้วยป่ะเนี่ย เดี๋ยวคลิปหน้า ถ้าไม่ผิดพลาดผมจะพามาย่อสายไฟนะครับเนื่องจาก มันลกไปแล้วชักจะรำคาญสายไฟแล้วเนี่ย แล้วก็อีกอย่างนะท่านผู้ชมนะครับการที่เราต้องถอดบังโคลนเนี่ยเพื่อเวลาเราถอดโช้คมันจะได้ทำงานง่ายนะ โช้คตัวล่างนะครับก็จะใช้เป็นเบอร์14กับ17อันนี้มันน่าจะเป็นของเล่นที่ค่อนข้างจะเก่ามากๆเลยนะแต่ดูหัวแล้วมันดูใหม่ๆยังไงไม่รู้ นะครับมันจะมี นี่ มันจะมี บูทน็อตหนึ่งตัวแต่ผมยังไม่รู้นะว่าใส่ยังไงเคยซื้อมาเล่นครั้งนึงแหละมันนานแล้วผมจำไม่ได้แล้วว่าใส่ยังไงนะครับน่าจะอยู่ในลักษณะเนี้ย ไอ้เหี้ยติดยางวะ ติดยางวะเดี๋ยวมาดูนะท่านผู้ชมนะครับผมก็รู้ๆเหมือนกันว่า18มันจะติดยางหรือเปล่านะ ยางเดิมของ TZ มันก็16 18นะ มันก็น่าจะใส่ได้นะผมว่า มันจะล้มพึบลงไปเลยหรือเปล่าไม่รู้นะ เดี๋ยว เทสกันดิ ท่านผู้ชมเห็นกันไหมวะ น่าจะอย่างนี้นะท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวลองดูดิ ไอเนี่ยไอบูทตัวที่มันให้มาเนี่ยผมว่ามันไว้ลองตรงนี้ น่าจะไว้ลองนี่นะเพื่อแบบเวลาเราบีบสวิงอาร์มเข้าไปนะครับ แต่เหมือนมันจะใส่ไม่ได้ไงไม่รู้ น็อตแม่งติดหมดเลยว่ะ เดี๋ยวใส่น็อตเดิมดีกว่า เดี๋ยวลองทำทรงแป๊บนึง จะติดอะไรไหมวะ ทรงมันเตี้ยจัดเลยนะเนี่ย โอ้แม่งติดสวิงอาร์มอ่ะท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวผมคิดก่อนจะทำยังไงกับมันดีวะ เตี้ยแป๊กเลย <laughs> โคตรเตี้ยเลยอ่ะ เดี๋ยวคัดแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวผมหาวิธีแป๊บ เอาละท่านผู้ชม พร้อมชมกันหรือยัง โอ้โห นะครับ อันนี้เป็นล้อ17 18นะ เกือบติดเหมือนกันนะ อันเนี้ยจริงๆอ่ะจริงๆทางผู้ผลิตนะครับทางผู้ผลิตของ ไอตัวโหลดตัวเนี้ยเขาไม่ได้ให้บูทมาจริงๆอ่ะมันควรจะมีบูทตรงนี้ด้วยนะ นี่ท่านผู้ชมดูนี่ เห็นไหมครับเห็นมันห่างไหมมันห่างเยอะมากๆเลยนะมัน น่าจะประมาณ6มิลได้นะครับ6เกือบ10อะเกือบ10มิลต่อข้างนะเห็นไหม นะครับซึ่ง ถ้าจะให้ดีเนี่ยเราต้องลองบูทเข้าไปเราต้องลองบูทเข้าไปเพื่อ กันไม่ให้มันส่ายนะครับทางที่ขี่เร็วๆยังไงก็ส่ายแล้วก็ไอ้บูทตัวนั้นน่ะนี่ตัวนี้ไหนวะ เนี่ยไอ้บูทตัวเนี้ย ไอ้บูทตัวเนี้ยคือมันต้องใส่นะครับจริงๆเนี่ย เดี๋ยว เนี่ยไอ้บูทตัวเนี้ยจริงๆต้องใส่นะครับความจริงแบบจริงๆเลยนะมันต้องใส่อย่างที่ผมคิดครับคือว่าเวลาเราใส่ตรงเนี้ย เห็นป่ะ เราต้องใส่ไปแทนหูโช้คเดิมเนี่ยโช้คตรงนี้มันอยู่นี่ใช่ไหมอันนี้ต้องใส่ไปแทนนะครับ เพื่อเวลาบีบอัดแล้วมันจะได้แน่นเปรี้ยๆทีนี้ ทางผู้ผลิตเนี่ยเขาให้มาเกินนะครับ เขาให้มาเกินเราต้องตัดทิ้ง นะครับต้องตัดทิ้งน่าจะประมาณ เห็นนะมันนิดนึงอ่ะจริงๆ ถ่างได้ครับใช้วิธีถ่างหูได้แต่ว่ามันเสียไง มันเสียถ้าเราถ่างหูนึกออกป่ะ เราก็จะไม่ถ่างนะครับเราจะตัดบูทออกไปแต่ผมยังไม่ทำให้ดูคลิปนี้หรอกนะ เพราะแค่ใส่นี่กูก็ลากเลือดละ เหนื่อยครับเหนื่อยจริงๆเนี่ยในชนด้วยเห็นไหม นะครับชนนะครับชนอาจจะต้องเว้าสักเล็กน้อยนะ ใครจะใส่ตัวโหลดก็ ถ้าไม่เสียดายโครงนะแต่มันก็ดีกว่าดัดโครงอ่ะบางคนเห็นเนี่ยดัดโครงตรงเนี้ย ดัดตรงนี้นะครับ แต่มันจะตรงกว่านี้เยอะ มันแบบเวลาขายเวลาอะไรมันเสียทรงรถนึกออกป่ะ อันนี้บอกเลยว่านั่งคนเดียว นั่งคนเดียวครับทรงนั่งคนเดียวดู โอ้โห แค่อันเนี้ยบูทเนี่ยบูท โอ้โหท่านผู้ชม นิดเดียวนะครับ นิดเดียวแบบนิดเดียว <laughs> ไอสัตว์ทรงเชงชัดๆนะครับ ก็โอเคผมว่าทรงนี้เข้าท่านะครับไม่เลวสำหรับผมนะ มันค่อนข้างจะ ดูดีนะครับ ทรงนี้ค่อนข้างจะดูดีแต่ว่าเดี๋ยว โช้คหน้าเนี่ยต้องตัดแกนจะไว้งี้ไม่ได้นะ ว่าจะซื้อใหม่อยู่เหมือนกันเพราะว่ามันเป็นตามดหมดแล้วนะครับเห็นไหม แต่ไม่รู้ขัดได้หรือเปล่าเนี่ยตรงเนี้ย เพราะว่าไอเนี่ยตอนเอาไอ้นี่ขึ้นเอาแผงคอขึ้นนะครับเนี่ยเอากดโช้คลงเนี่ย ไอ้พวกนี้มันหายไปเหมือนกันนะ พวกตามดเนี่ยหายเหมือนกันนะตามดสนิมเนี่ยขัดผมว่าน่าจะออกอยู่แต่ว่าไม่รู้โช้คจะรั่วหรือเปล่า ตัดออกหลายนิ้วเลยอ่ะน่าจะมี6 นิ้ว 5-6 นิ้วหรือว่า5 นิ้วครึ่งนะครับ แต่ทีนี้มันเวลาใส่บางโคนเนี่ยน่าจะใส่ไม่ได้ นะครับ ก็คือติดนะครับติดเดี๋ยว จะขึ้นตรงเนี้ยเดี๋ยวขึ้นเนินให้ดู เห็นไหมท่านผู้ชมคือแบบไอ้เหี้ยคือเตี้ยชิบหายอะเตี้ยแบบมากๆอะใส่ท่อสูตรไม่ได้ใส่ท่อสูตรนี่น้ำตาไหลเลยอะ โอ้โหเฮ้ยท่านผู้ชมแต่ทรงมันได้นะเว้ยคือทรงมันสวยมากเลยนะผมมองว่าทรงมันสวยมากเลยนะ แต่ว่านั่งได้คนเดียวนะครับขี่ไปไหนมาไหนเนี่ยคือแบบ ท้องเนี่ยท้องจริงๆเนี่ยต้องหาแผ่นเหล็กแปะแล้วนะ ไม่งั้นหายครับท้องหายหมดรั่ว แล้วแต่ทรงได้จริงๆนะทีแรกผมว่า จะขึ้นลูก64นะครับขึ้นลูก64ใส่เสื้อน้ำเหมือนเดิม โปรเจกต์ใหม่กูอีกแล้ว นะฮะ ไอ้สัตว์ของเก่ายังขี่ไม่ได้เลยขี่ไปไหนไกลไม่ได้เลยนะครับ อีกอย่างแข้งใส ยังไปไม่ถึงไหนเลยครับลงกลึงเขาไม่ว่าง อ่ะ ก็นะครับทีแรกว่าจะขี่ มันต้องเติมน้ำมันแล้วก็ใส่น้ำมันอันนี้ถังนี่ผมล้างแล้วนั่นเนี่ย ไม่มีอะไรหรอกจะโชว์ให้ดู น่ะเป็นไง นะครับอันนี้แฟลชไหนวะ เห็นไหม ขาวใสนะครับล้างเองกับมือ ก็รอใช้แหละ นะครับคือไอ้เจ้าตัวโหลดตัวเนี้ยหาซื้อยากมาก ไม่รู้ใน Shopee Lazada มีเปล่านะ ผมซื้อใน Facebook นะครับเมื่อนานมาแล้วก็เป็นปีแล้วล่ะ นะครับก็อย่างที่ว่าไปข้อเสียมันก็มีเราต้องไปปรับแต่งเอาแต่ว่า มันดีกว่าดัดโครงแน่นอน <laughs> มันดีกว่าดัดโครงเลยครับอันนี้มันน่าจะเตี้ยประมาณ3นิ้วได้เลยนะเนี่ย น่าจะเตี้ยประมาณ3นิ้วได้นะครับมันต้องวัดระยะจากตรงนี้แล้วก็เยื้องลงมานี่ว่ากี่นิ้ว แต่น่าจะประมาณนั่นแหละคือนั่งซ้อน2ไม่ได้อะนั่งคนเดียวยังลำบากเลย ก็ทรงดีนะผมว่าจะเอาว่าจะต่อทรงนี้แหละว่าจะเอาทรงนี้ไปต่อนะครับ เท่ดี แล้วแต่ชอบนะ หาท้ายเป็ดมาใส่นะ ข้างหน้าใส่บางโคนนะครับ นี่ เฟี้ยวดีเหมือนกันนะ เปื่อยๆอย่างนี้นะครับแจ๋วเลย ก็เอาไว้เป็นแนวทางแล้วกันเนาะ เป็นแนวทางนะครับสำหรับใครที่อยาก ได้แบบเตี้ยๆเตี้ยเหี้ยๆเลย แล้วก็ไม่อยากดัดโครงให้มันเสียรถนะครับ แนะนำตัวโหลดตัวนี้ ถ้าถามว่าใส่โช้คอื่นได้ไหมนี่ผมไม่รู้นะ คือมันใส่ได้แหละแม้แต่มันต้องแปลงไง ใส่ของแดดของเทน่าก็ได้ แต่มันต้องมาตัดหูล่าง นะครับ ตัดหูล่างเอาของเดิมมาไปใส่ ไม่งั้นมันใส่ไม่ได้ของเทน่ารู้สึกว่าจะเล็กกว่าด้วย หูมันแคบนะครับ เทน่าแดดเนี่ยหูเนี่ยแคบ พอมันแคบเราต้องตัดของเดิมใส่ ถ้าเราไม่ตัดของเดิมใส่เราต้องลองบูท และอีกอย่างก็คือว่าไอ้น็อตร้อยตัวเนี้ยน็อตร้อยมัน เทน่ามันน่าจะเล็กกว่ามั้งนะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ แต่ทรงเนี่ยจ้าบเลย โดนใจพอสมควร ขี่ไปไหนมาไหนนี่ไฟมันแลบออกท่อเลยนะ <laughs> อ่ะเอาละครับผู้ชม อันนี้ก็มาเหนื่อยกันประมาณนี้ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวจะมาเก็บสายไฟให้ถ้าไม่ผิดพลาดนะ ส่วนเรื่องคาบูนะ ส่วนเรื่องคาบูที่มันติดเอาไม่ออกนะครับ เดี๋ยวจะว่ากันที่หลังแล้วกัน คนมันดูน้อยอ่ะมันยังไม่ถึงพันเลย นะครับ ดูไม่ถึงพันก็กูก็ขี้เกียจทำ <laughs> โอเค คลิปนี้ไม่มีแล้ว จะใหม่คลิปหน้าลากันไปก่อน สวัสดีครับ